อรุณสวัสดิ์ชาวโลก พวกเรามาพบกับอะไรวะ <laughs> Undertale cartoon Foxetale เราจะมา cast Attack on Titan หรือคือแอป Titan Clash Thailand เอ่อเลือกเขตก่อน มีเขตอะไรวะ เขตรัน เขตคริสตา เขตอามิน เขตเอ เขตเอลวิน เขตฮันจิ เออ เอา กวนอีก แป๊บหนึ่ง เครื่องเป็นอะไรไม่รู้อะ อาจารย์ เริ่มใหม่อีกแล้ว เหมือนจะหลุดง่ายเนี่ย โอ้ยนอ เพิ่งเคยเล่นนะ ต้องเข้าใจ เริ่มเกมเลย มิคาสะ เงียบเหงาจริงๆ เอิ่ม กดตรงกลางเหรอ อาจารย์ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นจะรู้ได้ไงนะ เดี๋ยวดูไปก่อน เครื่องย้ายสามมิติ อาจารย์ ไททันสิบห้าเมตร เพียงหนึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ อืม ผมจะฆ่า อาจารย์ ที่ท่าน หกสิบเมตรใช่ปะ เดี๋ยว อันนี้เพลง ห้าปีที่ผ่าน ขี้เกียจฟัง เมื่อกี้เรากดผ่าน คลังสมบัติคริสต้านี่หว่า ซื้อหนึ่ง ยา อี เอ็กซ์ พี โม ได้ซาซ่ามา คุณจะได้รับฮีโร่ใหม่ ยืนยัน ขวดยา อี เอ็กซ์ พี โอหัง เอเลน ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะ ยืนยัน ทีมใหม่ขอตั้งชื่อให้ค่ะ ทีม Foxtail ไม่เอากว่า ชื่อตัวละครเราเหรอ Foxtail อ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ชื่อตัวละครเราในไททันเราเคยแต่งเองนะ เมเลียน <laughs> เซอร์เฮิร์ตเออ ตั้งชื่องี้ อ้าว แสดงว่าต้องตั้ง Foxtail อย่างเดียวอ่ะ เอ้า เออ Foxtail แค่นี้ก็ได้ ยืนยัน การตะลุยที่ท่านมาหือมาปรากฏตัวมาเลย คลิกจัด อามิน คลิกเริ่มต่อสู้ <laughs> รีไวท์ เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไงอ่ะ อ๋อ ดูแล้ว คุณฮันเนสนี่หว่า เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ มันต้องกดไอ้ตรงเนี้ย อะไรวะ ไอ้ด้านล่าง รูปคน ทายสักจะประมาณสิบสองดีกว่า เอ้ยไม่เอาสิบ สิบพอ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์กันด้วย นะ อันนี้เรามาลองเล่นให้ดูหรือเปล่าไม่รู้นะ เหมือนเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นหมวกอะไรสักอย่าง <laughs> เมื่อกี้เห็นหน้าอะไรสักอย่าง แต่ต้องฝึกขยันเพื่อปรับปรุงทักษะของคุณ บอส อ้าว ระวังที่ท่านมาถึงมา โอ้ย ไปลงนรกซะ อะไรหายไปที่ไหนแล้ว ได้เสื้อตัวใหม่มา ขอแสดงความ อะไรวะจำไม่ได้ กดตรงไหนอะ เอเลนเหรอ อัปเกรด โอ้ไม่อัพตัวอื่นเลยเหรอเอเลน <laughs> กัปตันลุย มิคาสะ มิคาสะมาอยู่ด้วย โอ้โห ยิ่งดี โอ้โหถ้ามิคาสะทางนั้นเลย เอเลน อาจารย์ เฮ้ย ไททันเกาะ อือมีคาสะเออ รีบเข้าในที่สุดก็ได้จับคุณ อะไรวะ เออ เอาเป็นว่าถ่ายสิบสองนาทีเลยแล้วกัน เพราะว่าเรามาลองเล่นนะ แต่ว่าจะได้เจอตอนที่สองแน่นอน เพียงแต่เราจะแอบเล่น <gasps> โอ้โห ได้ไททันเกาะมา เอาเลยไททันเกาะ เอาไททันเกาะ แป๊บนึง ขี้เกียจอ่านนะ เออ เสียงดังไป อ้าว ได้รองเท้าเข็มขัด แล้วก็ไอ้ลูกแก้วอัพเวลเปล่าไม่รู้ แล้วก็ได้สิบเพชร ยืนยันภารกิจ เดี๋ยว งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย บาย จบ